ขอกราบถวายความนอบน้อม แด่พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร บรมครูผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชา และความรู้ในทางธรรม แก่ข้าพเจ้า ด้วยเสียงเกล้า อานุภาพหลวงปู่ ยุคต้นวิชา ตอนที่สิบห้า ปาฏิหาริย์จีวรหลวงปู่ คติโบราณของคนไทย มักนิยมเอาผ้าจีวร หรือของที่เกี่ยวเนื่องด้วยพระภิกษุผู้ทรงคุณวิเศษ นำติดตัวไปไหนมาไหนด้วย เพื่อความเป็นสิริมงคล แคล้วคลาดจากภยันตรายต่างๆ ซึ่งไม่ว่าจะออกไปรบ จะเดินทาง หรือไปทำภารกิจต่างๆ ก็จะนิยมเอาผ้าจีวร ของเกจิอาจารย์ที่ตัวเองนับถือ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เพื่อพกติดตัวไว้ ซึ่งผ้าจีวรของพระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำก็เช่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เพราะสิ่งใดที่เนื่องกับพระเดชพระคุณหลวงปู่ล้วนมีอานุภาพอันไม่มีประมาณทั้งสิ้น เรื่องนี้ลุงฉลอมมีแก้วน้อย หลานชายของหลวงปู่ ที่เป็นอุปถากคนใกล้ชิดท่าน ได้เล่าให้ฟังว่า อะไรที่เกี่ยวเนื่องด้วยหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง อย่างลุงเองขอผ้าไตรครองจากหลวงปู่ไว้ ซึ่งเป็นผ้าที่หลวงปู่ครองติดตัวอยู่ตลอดเวลา ซึ่งลุงได้เอ่ยปากขอตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ว่า หลวงพ่อครับ ถ้าหลวงพ่อมรณภาพ ผมขอผ้าไตรครองหลวงพ่อไว้ปกปักรักษาจะได้ไหมครับ ซึ่งหลวงปู่ท่านก็พยักหน้าและรับคำว่า เออ เออ ดังนั้น เมื่อหลวงปู่มรณภาพไปจริงๆ หนึ่งในทีมอุปถากที่ดูแลหลวงปู่ด้วยกัน จึงได้เก็บผ้าจีวรผืนนี้ไว้สำหรับลุงฉลอม เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้คนใกล้ชิดหลวงปู่ระลึกนึกถึงหลวงปู่ และที่สำคัญยังเป็นของศักดิ์สิทธิ์ที่เอาไว้คุ้มครองตนเองให้รอดปลอดภัยในทุกสถานที่ ด้วยเหตุนี้ ลุงฉลอมจึงเอาผ้าจีวรที่ตนเองได้รับมานั้น มาตัดแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อแจกให้หมู่ญาติ ซึ่งหนึ่งในจำนวนที่ได้รับนั้น ก็มีหลานชายคนหนึ่งของลุงฉลอม ซึ่งมีอาชีพขับรถแท็กซี่ ลุงฉลอมเป็นห่วงหลานคนนี้มาก เพราะกลัวว่าทำอาชีพขับแท็กซี่แล้วจะถูกจี้ปล้นหรือถูกฆ่า เพราะในช่วงนั้นมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องนี้มาก ฉะนั้นลุงฉลอมก็เลยตัดจีวรชิ้นเล็กๆมอบให้หลานชายนำไปใส่กรอบห้อยคอไว้ อีกทั้งยังย้ำกับหลานชายว่า เมื่อเอ็งขับแท็กซี่ทุกครั้งนะ ให้อาราธนาหลวงพ่อคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากเหตุเภทภัยต่างๆนะ ซึ่งหลานชายก็รับคำ แล้ววันหนึ่ง หลานชายของลุงฉลอมก็ได้ประจักษ์ถึงอานุภาพของความศักดิ์สิทธิ์ของจีวรหลวงปู่เข้าอย่างจัง คือในวันนั้นมีผู้มาว่าจ้างให้ขับแท็กซี่ไปต่างจังหวัด แต่ขณะที่รอผู้ว่าจ้างเข้าไปเอาของในบ้าน อยู่ๆก็มีชายแปลกหน้าเข้ามาจ้างวานให้ไปส่งยังสถานที่ใกล้เคียงแห่งหนึ่ง แต่เนื่องจากหลานชายรับงานว่าจ้างไว้แล้วจึงตอบปฏิเสธไป ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ชายแปลกหน้าไม่พอใจเป็นอย่างมากที่ถูกปฏิเสธ จึงหงุดหงิดพานเอาเท้าไปเตะแล้วเอามือทุบลงที่รถแท็กซี่ ซึ่งเมื่อหลานชายเห็นดังนั้นจึงรีบตะโกนบอกว่า อย่าเตะอย่าเตะนี่มันรถของผมนะ เมื่อหลานชายพูดอย่างนั้นชายแปลกหน้าก็เลยบันดาลโทสะยกใหญ่จึงควักปืนที่ติดตัวขึ้นมาทันทีโดยกะจะยิงให้ตาย พอหลานชายลุงฉลอมเห็นดังนั้นก็ตกใจสุดขีด นึกขึ้นทันทีว่ามันเล่นกันขนาดนี้เชียวหรือ นอกจากเตะรถแล้วยังจะควักปืนมายิงอีก พอหลานชายเห็นท่าไม่ดี จึงรีบวิ่งหนี ซึ่งชายแปลกหน้าคนนั้นก็วิ่งตามมาติดๆ พร้อมกับยกปืนไล่ยิงหลานชายทีเดียวหกนัดซ้อน แต่โชคเข้าข้าง เพราะกระสุนไม่โดนหลานชายเลยแม้แต่นัดเดียว จากเหตุการณ์นี้ ทำให้หลานชายของลุงฉลอมทวีความตกใจขึ้นไปอีก แล้วเสียหลักสะดุดขาตัวเองวิ่งหกล้มลงไปกองกับพื้น ทันใดนั้นเอง ชายแปลกหน้าก็กระโดดนั่งคร่อมล็อกตัวหลานชายทันที พร้อมกับเอาปืนจ่อที่แสกหน้าผากโดยกะจะยิงให้ตาย ช่วงนาทีวิกฤตใกล้ความตายนี้เอง หลานชายของลุงฉลอมก็ตะโกนออกมาอย่างสุดเสียงว่า หลวงพ่อช่วยด้วยหลวงพ่อช่วยด้วย และขณะเดียวกัน ชายแปลกหน้าก็ไม่รอช้า รีบเหนี่ยวไกปืนยิงแซะแรกเลย แต่อนิจจา ลูกปืนไม่ยอมออก ชายแปลกหน้าก็ไม่ยอมแพ้ จึงเหนี่ยวไกต่อไปอีก และพอกดยิง กระสุนก็ไม่ออกอีก เลยทำให้ชายแปลกหน้ายิ่งโมโหหนักขึ้นไปอีก จึงเงื้อแขนกะจะเอาปืนที่อยู่ในมือตบกลางแสกหน้าซัดให้ตายตรงนั้นเลย ขณะเสี้ยววินาทีระทึกที่ปืนกำลังฟาดลงที่แสกหน้านั่นเอง อยู่ๆชายแปลกหน้าคนนั้นและหลานชายลุงฉลอมก็เห็นผ้าจีวรผืนใหญ่ลอยมาปาดหน้าชายคนนั้นทันที จนชายแปลกหน้าเกิดอาการผงะ ตกใจแล้วล้มลงไปกองกับพื้น จากนั้นก็เกิดความกลัวขึ้นมาทันทีและวิ่งหนีไปในที่สุด ทำให้หลานชายของลุงฉลอมรอดชีวิตมาอย่างหวุดหวิด ลุงฉลอมได้เปิดเผยถึงความรู้สึกที่มีต่อจีวรของหลวงปู่ผืนนี้ว่า แม้แต่ตัวลุงซึ่งมีอายุ แปดสิบ กว่าปีแล้ว ก็พกจีวรชิ้นนี้ติดตัวตลอดเวลา เพราะมันทำให้ลุงนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ หวนนึกถึงภาพเก่าๆ ตอนที่เป็นอุปถากดูแลหลวงปู่ และพอยิ่งนึกก็ยิ่งปลื้ม ก็เลยเอาจีวรชิ้นเล็กๆนี้ติดตัวตลอด ไม่ว่าลุงจะไปไหน ลุงก็จะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุทุกครั้งอย่างเหลือเชื่อ คือมันเกือบจะเจอนะ แต่ก่อนที่ลุงจะเจอ คนอื่นเขาไปเจอก่อน หรือไม่อุบัติเหตุก็เกิดตามหลังลุงไปแค่นิดเดียว คือคนที่ถัดจากลุงเจอแทน ทำให้ลุงแคล้วคลาดปลอดภัยทุกครั้ง ครับ สำหรับอานุภาพหลวงปู่ยุคต้นวิชา ตอนที่ สิบห้า ปาฏิหาริย์จีวรหลวงปู่ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ท้ายที่สุดนี้ ผมขออาราธนาบารมีธรรม ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เมตตาอำนวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ มีความสุขกายสบายใจ ห่างไกลโรคภัยไข้เจ็บ และภยันตรายต่างๆนานา ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงธรรมได้โดยง่าย หาทรัพย์ได้มีทรัพย์ใช้ในการสร้างบุญสร้างบารมี อย่างไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ